บันทึกฉากจบแล้วมองไปที่รูปปั้นเทพเจ้าศพของนักรบกว่า100นายที่ถูกสังหารหมู่โดยประเทศนั้นข้าตัดสินใจทันทีว่าจะสังหารเชลยศึกที่เหลือทั้งหมดฉันดูว่าใครเริ่มเล่นทันใดนั้นสวีวาลินตะโกนเสียงดังฉันได้รับคำสั่งจากสำนักงานใหญ่กองทัพเลือดมาถึงเขตทหารหมิงจูข้าจะดูว่าใครกล้าขัดขืนเขาจ้องข้ามาด้วยสายตาแข็งกร้าวด้วยท่าทางที่ไม่เกรงกลัวสิ่งใดเมื่อได้ยินว่าเขาอ้างถึงธงใหญ่ของคำสั่งกองทัพเลือดนี้เห็นได้ชัดว่ามีคนหนุนหลังถึงกล้าพูดเช่นนี้แต่ข้ากลับโกรธจัดจนหัวเราะออกมายื่นมือชี้ไปที่สวีวานลินข้าสั่งเจ้าให้ข้าเฉลยเดี๋ยวนี้และข้าต้องการให้เจ้าฆ่าข้าด้วยมือของเจ้าเองคำต่อคำทุกคำล้วนพุ่งออกมาจากฟันเหล็กที่ข้ากำลังจะกัดแตกสนามรบเงียบลงทันทีโดยเฉพาะสวีวานลินที่ขมวดคิ้วจ้องข้ามาเขาคิดไม่เข้าใจไอ้สารเลวนี้ทำไมถึงต้องขัดขวางข้าด้วยตั้งแต่เขามาถึงเขาก็รู้แล้วว่าข้าไม่ธรรมดาระดับฝีมือชัดเจนว่าอยู่แค่ขั้น6แต่ยศทหารกลับเป็นเสือโคร่งน้อยเดิมทีเขาคิดว่าข้าคงโชคดีอะไรสักอย่างถึงได้เลื่อนขั้นมาตอนสู้เมื่อกี้เขายังจงใจสังเกตข้าข้าสามารถต่อสู้ตัวต่อตัวกับนายทหารระดับลึกลับขั้น2ของประเทศรูปปั้นเทพเจ้าภายในไม่กี่กระบวนท่าข้าสังหารเขาได้ทันทีความแข็งแกร่งและสถานะของข้าสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ดังนั้นสวีวาลินยืนอยู่ที่นั่นมองข้าด้วยสายตาเย็นชาและโกรธเกรี้ยวแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเมื่อเห็นเขาไม่ขยับข้าสีหน้าเหี่ยวย่นเล็กน้อยสั่งกองกำลังให้จับตัวเขาทหารระดับน้อยหลายนายก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วดึงตัวสวีวาลินอย่างแรงบิดมือของเขามัดไว้ด้านหลังแม้ว่าสวีวาลินจะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับลึกลับแต่เขาไม่สามารถขัดขืนได้หากขัดขืนลักษณะของเรื่องจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ข้าไม่กลัวการตรวจสอบแม้จะขึ้นศาลทหารหากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจนมันจะเป็นประโยชน์ต่อข้าเสียอีกการปฏิบัติตามสนธิสัญญาข้ามีอะไรผิดหรือในแง่เหตุผลลี่มู่ยืนหยัดไม่ได้เลยดังนั้นสีหน้าของเขาเย็นชาถูกทหารระดับน้อยจับตัวไปโดยไม่ขัดขืนชินจันที่อยู่ข้างๆก็โกรธจนแทบคลั่งสวีวาลินนี่มันช่างไร้สายตาเสียจริงวันนี้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องสนธิสัญญาสาธารณะอีกต่อไปแต่คนของประเทศรูปปั้นเทพเจ้าจะต้องไม่เหลือพวกเขาได้สังหารทหารที่บริสุทธิ์ของคุณไปหลายร้อยคนเจ้ามาถึงฆ่าครึ่งหนึ่งทิ้งเฉลยครึ่งหนึ่งหากเรื่องนี้แพร่ไปถึงเขตทหารจะส่งผลอย่างไรพวกมันฆ่าครอบครัวเจ้าทั้งหมดเจ้าถือมีดไปเคาะประตูบ้านมันมันคุกเข่าลงขอโทษบอกว่าพี่ชายผมผิดไปแล้วแล้วเจ้าบอกว่าไม่เป็นไรแค่ล้อกันเล่นดังนั้นเขายืนหยัดเคียงข้างข้าอย่างแน่วแน่หากสวีวาลินกล้าขัดขืนจะลงมือทันทีให้เขาสูญเสียครึ่งชีวิตเมื่อเห็นดังนี้ข้าตะโกนเย็นชาหนึ่งครั้งลงมือนักรบของประเทศรูปปั้นเทพเจ้าไม่ให้เหลือสักคนหากเกิดอะไรขึ้นข้าลี่มู่จะรับผิดชอบคนเดียวฆ่าให้หมดนักรบทั้งหมดตะโกนรับคำสั่งดังลั่นยกมีดขึ้นฟันลงจากนั้นพุ่งเข้าไปในที่กักขังค่ายทหารชั่วคราวของนักรบประเทศรูปปั้นเทพเจ้าเมื่อครู่ยังรอดตายมาได้นักรบของประเทศรูปปั้นเทพเจ้ายังยิ้มอย่างดีใจทันใดนั้นก็เงียบกริบเสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วทั้งสี่ทิศสวีวาลินยิ้มเยาะแล้วพูดกับข้าว่าเจ้าจะต้องเสียใจแน่ ข้าสบถเขาด้วยสายตาดูถูกเจ้าควรดีใจที่ข้าไม่มีตำแหน่งทหารหากเจ้าเป็นลูกน้องของข้าข้าจะฆ่าเจ้าเป็นคนแรกความคิดเล็กๆของสวีวาลินข้าดูออกตั้งนานแล้วเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองไม่คิดถึงความรู้สึกของท่านจางเจิ้งเลยแม้แต่น้อยที่เรียกว่าผู้บัญชาการหนึ่งสำเร็จด้วยกระดูกหมื่นชิ้นแต่คนอย่างสวีวาลินกลับมีไม่น้อยเลยสงครามสิ้นสุดลงชินจ้านและคนของหยานหนานอยู่ต่อเพื่อจัดการและเฝ้าระวังข้าพาคนกลุ่มหนึ่งคุมตัวสวีวาลินกลับเมืองเพื่อรายงานเมื่อได้ปะทะกับประเทศรูปปั้นเทพเจ้าเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่เช่นนี้เขตสุญญากาศนี้จะพัฒนาต่อไปโดยปราศจากการป้องกันไม่ได้อย่างน้อยต้องจัดตั้งพื้นที่ส่งผ่าน2แห่งในบริเวณนี้เพื่อให้เขตทหารสามารถสนับสนุนได้อย่างรวดเร็วและต้องสำรวจให้ชัดเจนว่าชายแดนของประเทศรูปปั้นเทพเจ้าอยู่ห่างออกไปแค่ไหนข้ากลับถึงเขตทหารหมิงจูโยนสวีวานลินให้กรมกฎหมายทหารทันทีตัวข้าเองก็ไปหาหวังหลงเฉิงและเหลียงฮว่าจุนเพื่ออธิบายสถานการณ์เหลียงฮว่าจุนรายงานไปยังเขตทหารสูงสุดเป่ยจินทันทีเขตทหารสายเลือดก็ได้รับรายงานเช่นกันบ่ายวันนั้นที่เขตทหารสายเลือดสามท่านจางหลงนั่งที่ตำแหน่งหน้าโต๊ะประชุมได้แก่จางหลงผู้บัญชาการสูงสุดของบริษัททหารฝ่ายเหนือหลัวตงหยุนผู้บัญชาการใหญ่เขตทหารสายเลือดจงไห่ผู้บัญชาการใหญ่เขตทหารถูฉีจงหยวนบนที่นั่งหลักทั้งสามนี้นั่งอยู่แม่ทัพสูงสุดของกองบัญชาการทหารเป่ยจินแม่ทัพมังกรสูงสุดของเป่ยจินผู้บัญชาการใหญ่จูหยวนจี้และคณะกิจการทหารทั้งหมดของเขตทหารใหญ่10แห่งในปักกิ่งล้วนชี้ไปที่บุคคลนั้นผู้บัญชาการเสือมังกรน้อยแห่งปักกิ่งที่แทบไม่เคยปรากฏตัวรับผิดชอบโดยรวมขณะนั้นด้านล่างมีนายทหารจากเขตต่างๆนั่งอยู่ฟังรายงานจากลูกน้องเกี่ยวกับนักรบของประเทศรูปปั้นเทพเจ้าที่ส่งขึ้นมาทุกคนเงียบลงสังเกตปฏิกิริยาของกันและกันจูหยวนจี้ยกถ้วยชาขึ้นพูดเบาๆว่าบอกความคิดของพวกเจ้ามาสิสามท่านจางหลงนอกจากตำแหน่งของตนแล้วยังดำรงตำแหน่งรองของกองบัญชาการทหารด้วยคำสั่งระหว่างสำนักงานใหญ่กับเขตทหารสวีวานลินคนนั้นมาถึงเขตทหารหมิงจูผ่านคำสั่งของกองบัญชาการทหารเขตทหารหมิงจูของสำนักงานใหญ่รายงานที่ส่งขึ้นมาปัจจุบันระบุว่าสวีวานลินเสนอให้เก็บเฉลยไว้แต่เสือโคร่งน้อยคนหนึ่งฆ่า300สามีและยังส่งสวีวานลินขึ้นศาลทหารผู้บัญชาการใหญ่เขตทหารถูชีจงหยวนเป็นคนพูดก่อนสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการคลำหาความลึกลับของรอยต่อแห่งหุบเวหากครั้งนี้เราเก็บเฉลยไว้สามารถใช้เป็นตัวต่อรองกับประเทศรูปปั้นเทพเจ้าได้แต่ตอนนี้เรื่องมันยุ่งยากมากจงหยวนพูดอย่างมีความหมายลึกซึ้งในนอกคำพูดคือการตำหนิเสือโคร่งน้อยคนนั้นว่าทำอะไรบุ่มบามจริงๆแล้วเป็นการแก้ตัวให้สวีวานลินเพราะสวีวานลินเป็นคนสนิทของจงหยวนที่เขาแนะนำไปผู้บัญชาการใหญ่เขตทหารสายเลือดจงไห่เปิดฉากโจมตีทันทีข้าสนับสนุนให้ตีประเทศรูปปั้นเทพเจ้าสัตว์เดรัจฉานนั่นสัตว์นรกกล้าฆ่าชาวหัวเสียนี่คือการยั่วยุเราอย่างชัดเจนข้าคิดว่าการฆ่าเฉลยไม่ผิดข้าไม่อยู่ที่นั่นถ้าข้าอยู่ข้าจะพาคนบุกไปฆ่าทันทีจงหงหยวนถูกจงไห่ยิงใส่จนสะเทือนในใจโกรธจัดแต่ยังคงนิ่งเฉยยกน้ำขึ้นจิบจงไห่มองจงหงหยวนด้วยหางตาแล้วคิดว่าข้าดูจ้อยขี้ขลาดนี่ไม่ถูกชะตานานแล้วไอ้แก่ชั่วช้าที่ขี้ขลาดอย่างเจ้าถ้าเจ้ากล้าสนับสนุนต่อเรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับการไปมาหาสู่กับประเทศรูปปั้นเทพเจ้าอย่างเป็นมิตรข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายวันนี้เลยขณะที่จูหยวนจี้ฟังทุกคนเถียงกันไปมาในที่สุดก็พูดขึ้นเท่าที่ข้ารู้ลี่มู่คนนี้ยังไม่มีตำแหน่งทหารใช่ไหม ในเมื่อเขามีฝีมือสังหารระดับลึกลับขั้น2ได้ไม่สู้ให้เขาเป็นผู้บัญชาการรบชายแดนไปเลยเขตสุญญากาศนี้ต้องสร้างค่ายชายแดนใหม่ก็ต้องการผู้บัญชาการอยู่แล้วก็ให้เขารับผิดชอบดูแลค่ายชายแดนนี้จูหยวนจี้พูดจบยังมองไปที่จงหงหยวนจงหงหยวนสีหน้าดำคล้ำทันทีนี่คือการลงโทษอะไรที่นี่เต็มไปด้วยความเผด็จการและอำนาจเดิมทีเขาก็มีฝีมือไม่ธรรมดาการโยนเขาไปที่ค่ายชายแดนนี้คนเดียวชัดเจนว่ามอบให้เขาเป็นผู้ควบคุมนี่คือการลงโทษอะไรนี่คือรางวัลอันยิ่งใหญ่ชัดๆรู้ไว้เถอะบริเวณรอบเขตสุญญากาศใหม่นี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้สำรวจเป็นดินแดนอันยอดเยี่ยมสำหรับการสร้างผลงานการโยนลี่มู่ไปที่แห่งนี้เขาจะต้องก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วแน่และสามารถสร้างกองกำลังที่เป็นของตัวเองได้อย่างรวดเร็วเห็นด้วยควรลงโทษเขาแบบนี้จงไห่อยากหัวเราะดังๆ3ครั้งดีใจที่ได้ขัดแย้งกับจงหยวนไม่ว่าใครจะไปรับผิดชอบค่ายรบชายแดนนี้เขาก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสมแต่เด็กหนุ่มที่กล้าฆ่าเฉลยคนนี้เหมาะสมอย่างยิ่งให้เขาไปฆ่าอย่างหนักบทขยี้ความหยิ่งโสของเหล่าแมลงพิษในประเทศรูปปั้นเทพเจ้าหลัวตงหยุนหัวเราะแล้วกล่าวว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้บริษัททหารก็สามารถตั้งสถานีที่นั่นได้ฉันจะส่งผู้ช่วยระดับ3คนหนึ่งไปช่วยอีกทั้งบริษัททหารจะมอบเข็มทิศสวรรค์ชิ้นหนึ่งทุกคนรู้สึกในใจหลัวตงหยุนนี่เสียเลือดมากจริงๆเข็มทิศสวรรค์เป็นของหายากยิ่งของบริษัททหารประโยชน์ของมันคือสามารถตรวจจับได้ในรัศมี200 ลี้ผู้แข็งแกร่งระดับลึกลับขั้น5ขึ้นไปเตือนล่วงหน้าการเตือนนี้รวมถึงสัตว์ประหลาดจากหุบเหวและรวมถึงมนุษย์ด้วยนั่นหมายความว่าตราบใดที่มีสมบัติวิญญาณชิ้นนี้แม้ว่าประเทศรูปปั้นเทพเจ้าจะมีผู้แข็งแกร่งเกินระดับลึกลับขั้น5หรือแม้แต่เกินระดับพื้นดินที่ต้องการโจมตีค่ายโดยลอบลี่มู่ก็สามารถตรวจพบได้ล่วงหน้าเปลี่ยนจากสถานการณ์ถูกกระทำเป็นรุกก่อนเมื่อเผชิญกับความตื่นตะลึงของทุกคนหลัวตงหยุนไม่ใส่ใจแม้ว่าค่ายชายแดนจะเต็มไปด้วยโอกาสแต่ก็เต็มไปด้วยอันตรายเช่นกันอัจฉริยะอย่างลี่มู่ใครเล่าจะไม่ปกป้องเขาหลัวตงหยุนต้องปกป้องเขาให้ดีเพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากของการฝึกวิชาหวังพึ่งเด็กคนนี้แหละท่านหลัวผู้อำนวยการช่างใจกว้างจริงๆคนอื่นๆก็เริ่มแสดงท่าทีจูหยวนจี้ดีใจมากการที่หลัวตงหยุนยอมเสียเลือดเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดแต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีจงไห่กล่าวว่าข้าจะออกอาวุธชั้นดี 1,000 ชิ้นข้าจะรับผิดชอบข้าจะออกยาวิญญาณฉันจะส่งนักเต้นที่มีทักษะสูงคนหนึ่งข้าจะออกอาวุธชั้นดี200 ชิ้นเหล่าผู้บัญชาการเขตทหารเริ่มแสดงความจริงใจคำสั่งจากเขตทหารสายเลือดลงมาเหลียงฮว่าจุนและหวังหลงเฉิงเรียกตัวข้ามาที่เขตทหารหมิงจูทันทีกองบัญชาการอธิบายสถานการณ์ให้ข้าฟังถามว่าข้าต้องการเป็นผู้บัญชาการนี้หรือไม่ข้าถามคำถาม 2-3 ข้อกำลังทหารทั้งหมดของค่ายนี้มีเท่าไหร่ประชากรทั้งหมดรองรับได้เท่าไหร่เหลียงฮว่าจุนและหวังหลงเฉิงมองหน้ากันต่างเห็นแววชื่นชมในสายตาของกันและกันความสงบของข้าเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิดเขตทหารอื่นๆสนับสนุนเขตทหารของเราด้วยกำลังพลเกือบ 5,000 คนแต่เมื่อพิจารณาว่าเจ้าจะต้องบริหารงานที่นั่นอย่างอิสระต้องการทีมที่มีความภักดีสูงนอกจากนี้ยังมีนักเต้นระดับสูงอีก3 คน เหลียงฮว่าจุนรายงานข้อมูลตามระเบียบให้ข้าฟังดวงตาข้าสว่างวาบทันทีข้าตกลงรับการแต่งตั้งจะเริ่มออกเดินทางเมื่อไหร่ข้าลุกขึ้นยืนตรงถือเป็นการรับตำแหน่งผู้บัญชาการค่ายชายแดนนี้อย่างเป็นทางการพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้สถาบันวิจัยและฝ่ายก่อสร้างจะวางแผนจะทำแผนการก่อสร้างพื้นฐานเจ้ากลับบ้านไปพักผ่อนให้ดีก่อนบ่ายมะรืนนี้เจ้ามาร่วมสรุปแผนการหากไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถเริ่มต้นในเขตทหารคัดเลือกนักรบสำหรับค่ายของเจ้าได้ข้าพยักหน้ารับไม่ได้อยู่นานเกินไปการก้าวหน้าคืนนี้ข้าต้องไปที่บ้านหวังหลงเฉิงเพื่อรับตอนนี้ต้องรีบกลับบ้านจริงๆจัดการเรื่องที่บ้านสักหน่อยเดินออกจากกองบัญชาการข้ามุ่งหน้าไปยังลิฟต์หุบเหวแต่เมื่อผ่านฐานที่หนึ่งข้าเห็นที่ฐานที่หนึ่งบนขั้นบันไดสูงในมุมที่ไม่มีคนด้านข้างมีร่างสูงใหญ่กำลังนั่งอยู่เพียงลำพังคือหมาจุนและพรรคพวก4คนเป็นกลุ่มแรกที่ค้นพบเขตสุญญากาศครั้งนี้แต่ตอนนี้เหลือเพียงเขาคนเดียวสีหน้าข้าดูเศร้าเดินช้าๆไปหาเขาหมาจุนในตอนนี้ดูเหมือนสูญเสียวิญญาณจ้องมองนาฬิกาเทคโนโลยีในฝ่ามืออย่างเหม่อลอยไม่ทันสังเกตว่าข้าเข้าใกล้ข้าไม่ได้พูดอะไรนั่งลงข้างหมาจุนเงียบๆผ่านไปครู่ใหญ่หมาจุนสั่นเทิมแล้วพูดกับข้าว่าขอโทษคนที่เจ้าเคยปกป้องด้วยชีวิตข้ากลับปกป้องไม่ได้ข้าไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ปลอบโยนหมาจุนในฐานะผู้ชายนี่คือสิ่งที่หมาจุนต้องแบกรับไม่มีใครช่วยบรรเทาได้ข้าดึงน้ำเต้าสุราออกมาเปิดฝาเงยหน้าดื่มอึกใหญ่สุรานุ่มละมุนกลับมีรสเผ็ดร้อนจากนั้นยื่นน้ำเต้าสุราให้หมาจุนหมาจุนใช้แขนเสื้อเช็ดตาอย่างแรงเงยหน้าดื่มก้งๆหลายอึกข้าพูดตรงๆว่าเขตทหารส่งข้าไปประจำการที่ค่ายชายแดนข้าตกลงแล้วประเทศรูปปั้นเทพเจ้าจะไม่ยอมเลิกราข้าก็เช่นกันหมาจุนมองข้าด้วยความประหลาดใจข้าจะไปด้วยสายตาข้าล่องลอยไปไกลจ้องมองท้องฟ้าเหนือหุบเหวอันไร้ขอบเขตร่างกายปล่อยกลิ่นอายแห่งเจตนาสังหารราวกับหินโดยไม่รู้ตัวเจ้าจะต้องไปแน่นอนหมาจุนพยักหน้าอย่างแรงกำนาฬิกาเทคโนโลยีที่เจ้าเหมยถิงทิ้งไว้ในมือแน่นคนที่ปกป้องพวกนางด้วยชีวิตยังคงเชื่อใจได้คืนนั้นที่ห้องนั่งเล่นบ้านหวังหลงเฉิงข้ากำลังรับคำอธิบายจากหวังหลงเฉิงด้วยตัวเองระหว่างเมืองใดๆในประเทศของเราเดิมไม่เคยเชื่อมต่อกับหุบเหวแต่ตอนนี้เรากับประเทศรูปปั้นเทพเจ้าเมืองทางเข้าหุบเหวที่ใกล้ที่สุดของเราเท่ากับว่าเชื่อมต่อกันแล้วดังนั้นเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งของเจ้าคือต้องสำรวจให้ชัดเจนว่าเมืองทางเข้าหุบเหวที่ใกล้ที่สุดของประเทศรูปปั้นเทพเจ้าอยู่ที่ไหนระยะห่างระหว่างเรากับพวกมันในหุบเหวคือเท่าไหร่จากนั้นวัดระยะห่างระหว่างเมืองทั้งสองนี้บนพื้นดินว่าไกลแค่ไหนเพื่อให้ข้อมูลอ้างอิงอันมีค่าแก่สถาบันวิจัยเพียงแต่เมื่อพิจารณาถึงความเป็นศัตรูกับประเทศรูปปั้นเทพเจ้าเรื่องนี้จะยากมากหวังหลงเฉิงเตือนข้าไว้ก่อนข้าพยักหน้าการเป็นศัตรูต้องเป็นศัตรูแน่นอนไม่ต้องพูดถึงไอ้ขยะของประเทศรูปปั้นเทพเจ้าฆ่านักรบชายแดนของข้าแม้ว่าตอนนั้นจะยอมมอบเขตสุญญากาศนี้ให้เกรงว่าการเจรจากับประเทศรูปปั้นเทพเจ้าเพื่อหาความกระจ่างในเรื่องนี้ประเทศรูปปั้นเทพเจ้าก็จะได้ใจและรุกคืบจากนั้นข้าถามต่อว่ามีอีกคำถามหนึ่งฉันจริงๆแล้วเข้าใจเกี่ยวกับประตูมิติและพื้นที่ส่งตัวเพียงครึ่งเดียวจากเขตทหารหมิงจูถึงเขตสุญญากาศนี้ระยะทางสื่อสารและระยะทางส่งตัวต่างกัน 6-70 กิโลเมตรแต่ขากลับสามารถใช้ในเขตสุญญากาศเพื่อกลับเขตทหารหมิงจูได้โดยตรง ส่วนนี้เราเรียนแค่การใช้งานแต่ไม่เข้าใจหลักการหวังหลงเฉิงหัวเราะเบาๆจากนั้นโบกมือเรียกหวังหยินหวนว่ามาสิหยินหวนเจ้ามาอธิบายให้ลี่มู่ฟังหวังหยินหวนเขินอายเดินมาด้วยท่าทางฝืนๆนั่งลงตรงข้ามข้ามือขาวนวลวางทับกันถูเข่าด้วยความตื่นเต้นหยิบกระดาษและปากกาวางบนโต๊ะน้ำชาโน้มตัวลงวาดภาพเทคโนโลยีการส่งตัวที่เรามีในปัจจุบันล้วนเป็นผลึกแห่งปัญญาของนักวิจัยผู้มีพรสวรรค์ด้านมิติที่ล้ำหน้าที่สุดของเราแต่ถูกจำกัดด้วยเทคโนโลยีและวัตถุดิบตอนนี้เรายังไม่สามารถทำได้นอกจากการกลับคืนแล้วการส่งตัวแบบจุดต่อจุดที่มีทิศทางการกลับของเราเป็นกลไกการส่งตัวแบบจุดต่อจุดเพียงตัวเดียวเพราะมันเป็นสิ่งที่ติดมากับประตูมิติเช่นการกลับที่เจ้าใช้ตามปกตินั่นคือประตูที่ใหญ่ที่สุดของเขตทหารของเราหมายเลขหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดของเขตทหารเราเป็นการกู้คืนพลังงานดังนั้นระยะที่ใช้งานได้มันส่งออกได้มากกว่าทางผ่านไปมาหลายเท่าข้าฟังอย่างตั้งใจบวกกับหวังหยินหวนวาดภาพไปด้วยขณะอธิบายข้าเข้าใจได้เร็วขึ้นตอนนี้การวิจัยเรื่องการส่งตัวแบบจุดต่อจุดสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรหวังหยินหวนตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าวัสดุพิเศษที่สามารถเป็นตัวพามิติได้เราใช้ทางผ่านส่งตัวมากที่สุดเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีอยู่พลังงานพิเศษน่าเสียดายที่ผลึกหินนี้มีคุณสมบัติเพียงแค่แผ่ออกและกักเก็บพลังงานของตัวเองคือการส่งออกและการรับกลับมาเท่านั้นหวังหยินหวนอธิบายอย่างละเอียดข้าก็เข้าใจข้าถามเรื่องนี้ให้ชัดเจนเพื่อวันมะรืนนี้เมื่อสรุปแผนการก่อสร้างค่ายจะได้รู้ข้อมูลขณะนั้นโทรศัพท์ข้าดังขึ้นข้อความที่ส่งมาคือจากลีฮูโหแห่งหงเหยามีเวลาหรือไม่มีข่าวจะรายงานให้ท่านทราบการผลิตภาคต่อต้องใช้เวลาปัจจุบันวิดีโอสอดคล้องกับบทที่124ของต้นฉบับยานจือที่รอไม่ไหวสามารถคลิกที่เบราว์เซอร์อุคงมุมซ้ายล่างค้นหาถึงจื้อตาเซิงดูเนื้อหาต่อไปที่น่าตื่นเต้นก่อนใครชายคนนั้นนึกไม่ถึงว่าตัวเองทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้โรงเรียนขึ้นสู่อันดับหนึ่งของเมืองแต่เพราะแรงกดดันจากกระแสสังคมชั่วขณะไม่เพียงแต่จะถูกไล่ออกจากโรงเรียนพ่อของเขายังถูกใส่ร้ายป้ายสีจนต้องเผชิญโทษจำคุกขณะนี้หลังจากฟังรายงานของหญิงหยางข้าออกเดินทางไปยังจุดหมายทันทีในเวลาเดียวกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อตงชูเหอเดินขึ้นชั้นสองเขาเห็นโต๊ะที่ใหญ่ที่สุดมีอาหารพร้อมสรรพมีคนนั่งอยู่ราว 15-16 คนคนที่นั่งหัวโต๊ะคือไอ้เศรษฐีรุ่นสองกวางตงที่ใส่ร้ายพ่อของเขาส่วนคนอื่นๆล้วนเป็นเพื่อนร่วมชั้นจากโรงเรียนจิงหลิงตงชูเหอเมื่อเห็นหญิงสาวที่นั่งข้างกวางตงรู้สึกโกรธจนตัวสั่นกำหมัดแน่นหญิงสาวนั้นเมื่อเห็นตงชูเหอก็ตัวชาทั้งสองเข้าใจทันทีถึงเหตุผลที่ตัวเองมาปรากฏตัวที่นี่โอ้ยผู้กอบกู้โรงเรียนจิงหลิงของเรามาแล้วนักเรียนคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยเท่าตงเจ้ามาช้าไปหน่อยนะวางแผนช่วยเหลืออย่างขยันขันแข็งแต่กินข้าวมาช้าแบบนี้ไม่ให้หน้าเราหรือเพื่อนชายอีกคนข้างกวางตงพูดจาด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนมีดตงชูเหอพยายามกลั้นโทสะแล้วพูดกับกวางตงว่าคืนนี้ผมตอนนี้ไม่ใช่คนของโรงเรียนจิงหลิงแล้วตอนแรกผมก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของโรงเรียนพวกเจ้าทุกคนรู้ดีทำไมถึงต้องรังแกผมให้ถึงตายแบบนี้ยิ่งไปกว่านั้นผมถูกไล่ออกแล้วแต่ยังจะมาทำร้ายครอบครัวผมอีกเป็นลูกผู้ชายหน่อยได้ไหมบนโต๊ะเกิดเสียงหัวเราะดังขึ้นทันทีกวางตงก็หัวเราะร่าจากนั้นเอื้อมมือไปลูบแก้มของหญิงสาวข้างๆหญิงสาวนั้นพยายามขัดขืนหลบอย่างสุดแรงกวางตงก็ไม่สนใจ หันมาพูดกับตงชูเหอด้วยรอยยิ้มว่าในเมื่อเจ้ากล่าวถึงลูกผู้ชายตงชูเหอเจ้าคงเป็นลูกผู้ชายมากสินะเฉวียเจียวเจ้ารู้จักใช่ไหมกวางตงชี้ไปที่หญิงสาวข้างตัวแล้วถามคนอื่นช่วยกันพูดว่าจะไม่รู้จักได้ยังไงเท่าตงของเราเคยเขียนจดหมายรักตามจีบเฉวียเจียวไปมาหลายครั้งแล้วตงชูเหอโกรธจะนอกสั่นตอนนี้เฉวียเจียวทนไม่ไหวแล้วนางลุกขึ้นยืนทันทีแล้วตะโกนว่าพอได้แล้วพวกเจ้าจะต้องมาดูถูกเขาทำไมเขาทำอะไรผิดกันแน่น้ำตาของเฉวียเจียวแทบกลั้นไม่อยู่ในที่สุดนางก็เข้าใจว่าทำไมกวางตงถึงขู่ให้นางต้องมากินข้าวมื้อนี้เพราะตงชูเหอเคยตามจีบนางพูดตามตรงนางรู้สึกดีกับตงชูเหอมากวันนี้กวางตงและพวกนี้ต้องการดูถูกตงชูเหอต่อหน้าตัวนางให้ตงชูเหอต้องเสียศักดิ์ศรีต่อหน้าสาวที่เขาชอบจนย่อยยับความโหดร้ายนี้ทำให้ทุกคนบนโต๊ะหน้าตาเย็นชาทันใดนั้นทุกคนไม่พอใจอย่างมากเดิมทีวันนี้เป็นฉากสนุกๆที่จะได้ล้อเลียนเขาแต่ถูกผู้หญิงคนนี้ทำลายเสียหมดเฮ้อกวางตงหัวเราะแล้วเอนตัวพิงไปด้านหลังเฉวียเจียวเฉวียเจียวเจ้าทำร้ายคนไม่น้อยเลยนะเดิมทีถ้าเท่าตงคุกเข่าลงเรื่องนี้ก็จบไปแล้วข้าจะยอมปล่อยพ่อของเขาไปจริงๆแต่ตอนนี้เรื่องมันยุ่งยากแล้วตงชูเหอกัดฟันแทบแตกเขาอยากเดินหนีไปให้รู้แล้วรู้รอดแต่ก็ไม่ยอมให้พ่อต้องติดคุกจริงๆแม้มีความหวังเพียงนิดเดียวเขาก็ไม่อยากทิ้งโอกาสแล้วเดินจากไปอย่างเท่ๆนั่นเท่ากับทิ้งความเป็นไปได้นี้ไปเองตงชูเหอรู้สึกขาทั้งสองข้างหนักขึ้นเรื่อยๆก็ได้นี่คือวิถีของผู้อ่อนแอตงชูเหองอเข่าลงร่างทั้งร่างเริ่มทรุดลงแต่ในตอนนั้นแต่ตงชูเหอรู้สึกเหมือนมีมือใหญ่ราวคีมเหล็กจับเสื้อด้านหลังคอเขาแน่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวทำให้เขาน้ำตาไหลออกมามือใหญ่เหล่านั้นควรยกตัวเขาทั้งร่างครึ่งบนขึ้นมาตงชูเหอหันกลับไปอย่างรวดเร็วเห็นด้านหลังตัวเองไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่มีคนหลายคนปรากฏขึ้นผู้ที่จับเขาไว้คือชายร่างใหญ่สูง2 เมตรคือผู้มีพรสวรรค์ระดับ S จากโรงเรียนเฮยสุยลู่เฉินเฟิงมองไปด้านหลังคือหลี่มู่ที่ยัดมือไว้ในกระเป๋าข้างผมคือจางจื้อเว่ยที่หน้าตาเย็นชาด้านหลังคือพี่น้องหงหยางและหงกวางตงชูเหอถึงกับตะลึงไปทั้งตัวอะไรคือฝนตกยิ่งเจอน้ำท่วมกันล่ะเขาถูกโรงเรียนจิงหลิงเพื่อนร่วมชั้นเก่ากลั่นแกล้งจนแทบอยู่ไม่ไหวตอนนี้โรงเรียนเฮยสุยที่เป็นศัตรูกันยังมาอีกแถมหลี่มู่มาด้วยตัวเองยืนให้ดีลู่เฉินเฟิงตะโกนเบาๆตงชูเหอกลัวจนยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเขาต่อหน้าลู่เฉินเฟิงเหมือนไก่ตัวเล็กๆหลี่มู่เจ้ามาทำอะไรข้าดึงมือออกมาใช้นิ้วก้อยคว้านหูการกระทำนี้ทำให้กวางตงและพวกกลัวจนถอยกรูดบางคนถึงกับกระโดดขึ้นราวบันไดเตรียมกระโดดลงชั้นหนึ่งเพราะทุกคนเคยเห็นอาวุธของข้าถูกดึงออกจากหูเจ้ามีอะไรให้พวกมันจับได้ข้ามองตงชูเหอชี้ไปที่กวางตงและพวกตงชูเหอกลืนน้ำลายไม่รู้จะพูดยังไงเขาคิดไม่ตกชั่วขณะน้ำเสียงของหลี่มู่ดูเหมือนไม่ใช่มาหาเรื่องเขาแต่ทำไมล่ะตามหลักการแล้วคุณหลี่พวกเขาคงจะเกลียดฉันมากแน่พ่อของข้าทำงานในโรงงานของบ้านเขาถูกใส่ร้ายว่ายักยอกเงินสาธารณะแม้ในใจตงชูเหอจะสับสนหมื่นส่วนแต่เขาไม่มีทางเลือกทำได้เพียงพูดความจริงข้ามองไปที่ลู่เฉินเฟิงลู่เฉินเฟิงพยักหน้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรออกทันที ตำรวจหนานเฉิงโรงงานเหล็กไหวเหรินตรวจค้นด่วนมีคนใส่ร้ายผู้อื่นว่ายักยอกเงินสาธารณะพาเจ้าหน้าที่พาณิชย์และสรรพากรไปด้วยส่งทีมาที่ร้านอาหารหงหยุนด้วยที่นี่มีคนก่อความวุ่นวายลู่เฉินเฟิงพูดจบแล้ววางสายเมื่อได้ยินลู่เฉินเฟิงพูดแบบนี้กวางตงแทบล้มลงกับพื้นตรวจค้นพาณิชย์และสรรพากรด้วยเรื่องเลวร้ายในโรงงานบ้านเขาถ้าถูกตรวจพบพ่อแม่เขาคงต้องติดคุกจนตายก่อนหน้านี้ที่เขตหนานเฉิงพาณิชย์และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายมีเส้นสายเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครั้งนี้ใช้โอกาสนี้ตงชูเหอและพ่อของเขาโยนความผิดเรื่องบัญชีเน่าๆใส่เขาแต่ลู่เฉินเฟิงมาจากเขตตงเฉิงถ้าคนจากเขตตงเฉิงข้ามเขตมาดำเนินการไม่มีใครหน้าไหนมาก็ไม่สนเจ้าจะทำอะไรเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาจัดการเรื่องนี้กวางตงชี้ลู่เฉินเฟิงตะโกนโกรธพร้อมหยิบโทรศัพท์ของตัวเองออกมาเขาต้องรีบแจ้งพ่อของเขาไม่งั้นเรื่องจะใหญ่ลู่เฉินเฟิงก้าวไปข้างหน้าอย่างแรงตบโทรศัพท์ของกวางตงให้กระเด็นไปโทรศัพท์ชนกำแพงแตกกระจายเมื่อเห็นดังนั้นข้าตะโกนเย็นชาว่าข้าสงสัยว่าพวกเจ้าก่อความวุ่นวายทุกคนยื่นโทรศัพท์มากอดหัวนั่งยองๆข้าจะพูดแค่ครั้งเดียวทุกคนหยิบโทรศัพท์ของตัวเองออกมาโยนลงบนโต๊ะรีบกอดหัวเดิมเป็นแค่พวกเพื่อนเลวไม่มีใครกล้าขัดขืนข้าในตอนนี้ยื่นโทรศัพท์ให้กวางตงใช้กวางตงตะโกนอย่างไม่ยอมแพ้เจ้าไม่มีสิทธิ์ข้ามเขตมาตรวจมีสิทธิ์อะไรเขาแทบคลั่งชี้ลู่เฉินเฟิงแล้วพูดว่าเพราะเขามาร้องเรียนที่เขตตงเฉิงของเราลู่เฉินเฟิงชี้ตงชูเหอกวางตงถึงกับพูดไม่ออกตอนนี้เขาสู้ก็สู้ไม่ได้หนีก็หนีไม่ได้แจ้งพ่อตัวเองก็ไม่ได้โกรธจนหอบอยู่นานทันใดนั้นคุกเข่าลงต่อหน้าหลี่มู่เร็วจนทุกคนตั้งตัวไม่ทันพี่หลี่ผมขอร้องอย่าตรวจบ้านผมได้ไหมผมรู้ว่าผิดแล้วผมไม่กล้าอีกแล้วได้ไหมพูดพร้อมกวางตงก้มหน้าคำนับผมดังๆอาวุธมีค่าเท่าไหร่กันเขาถูกพ่อเลี้ยงด้วยวิธีเลวๆมาตลอดจึงเข้าใจดีว่าชีวิตนายน้อยของเขามาจากไหนถ้าพ่อแม่ถูกตรวจทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกยึดอาจต้องปรับโครงสร้างใหม่เขาจะไม่เพียงเสียชีวิตหรูหรานี้อาจถึงขั้นเป็นหนี้ก้อนโตเดิมข้ายังไม่แน่ใจว่าบ้านเจ้ามีอะไรตอนนี้ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องเล็กๆดูเหมือนข้าจะส่งของขวัญชิ้นใหญ่ให้พ่อเจ้าอีกชิ้นข้าหัวเราะเยาะเมื่อได้ยินคำนี้กวางตงรู้สึกเหมือนหัวจะระเบิดเขารู้ว่าข้าจะไม่ปล่อยเขาแน่และอาจจะจัดการเขาถึงตายไม่นานทีมบังคับใช้กฎหมายบุกขึ้นมา3 วินาที5/2จับกวางตงและพวกมัดมือไพล่หลังลากตัวไปหมดหลังพาพวกเขาไปตงชูเหอมองหลี่มู่และพวกด้วยความสงสัยขอบคุณพวกเจ้าพวกเจ้าช่วยตอนนี้หงกอวางที่ยืนอยู่ข้างหลังหลี่มู่เดินออกมาพูดกับตงชูเหอว่าชูเหอเสือโคร่งน้อยหลี่ชื่นชมเจ้าพูดพร้อมขยิบตาให้ตงชูเหอที่นี่มีแค่เขากับตงชูเหอที่สนิทกันที่สุดเขาได้ยินเรื่องของหลี่มู่จากพี่ชายไม่น้อยเลยความชื่นชมต่อหลี่มู่ไม่ได้น้อยไปกว่าพวกเตรียมทหารทั่วไปเสือโคร่งน้อยชื่นชมผมตงชูเหอมองข้าด้วยความไม่เชื่อตอนนี้ยังพูดถึงชื่นชมไม่ได้คุณยินดีที่จะเข้าร่วมกับเจิงหยวนจุนไหมข้าถามด้วยความจริงจังข้าตัวเองยังพูดถึงตงชูเหอไม่ได้ว่าชื่นชมเต็มที่ไม่สามารถตัดสินความสามารถจากเรื่องเดียว ดังนั้นข้าตัดสินใจพาเขาไปสังเกตสักระยะแน่นอนว่าเขาต้องยอมเข้ากองทัพก่อนไม่งั้นก็เปล่าประโยชน์ความแข็งแกร่งของผมธรรมดาตงชูเหอพูดด้วยน้ำเสียงขมขื่นเขาพูดความจริงด้านการฝึกฝนเขาขาดพรสวรรค์จริงๆทุ่มเทเต็มที่ก็แค่ระดับกลางนี่คือเหตุผลที่เขาไม่กล้าเข้ากองทัพเขารู้ว่าตัวเองยากที่จะเด่นสู้มาดิ้นรนข้างบนดีกว่าเราไม่ขาดนักรบแค่ถามว่าเจ้าจะมาหรือไม่ข้ายิ้มแล้วพูดยอมแน่นอนว่ายอมตงชูเหอคิดเล็กน้อยแล้วตอบอย่างเด็ดขาดตงชูเหอไม่ต้องคิดมากแล้วเจิงหยวนจุนมีงานสองประเภทคือการรบและกลยุทธ์หลี่มู่บอกว่าไม่ขาดนักรบแปลว่าต้องการอย่างหลังเขาใฝ่ฝันถึงโอกาสนี้ถ้าไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาสใครไม่อยากไปสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่กับเจิงหยวนจุนตอนนี้ตงชูเหออยากร้องไห้ไม่คิดว่าคนที่ยื่นมือช่วยในตอนนี้จะเป็นศัตรูใหญ่ของโรงเรียนจิงหลิงหลี่มู่ถึงจะเป็นลูกผู้ชายตัวจริงลู่เฉินเฟิงหัวเราะรายื่นมือใหญ่ตบหลังตงชูเหอแรงๆปอดของตงชูเหอแทบกระเด็นออกมาโวยเย็นชะมัดลู่เฉินเฟิงพูดอย่างหงุดหงิดตงชูเหอมองเขาด้วยความเงียบเขาดีๆก็เป็นนักรบขั้น3ต่อให้แย่แค่ไหนก็ไม่น่าจะน่าสังเวชขนาดนี้ส่วนใหญ่เพราะลู่เฉินเฟิงลงมือกระทันหันนี่มันการลอบโจมตีชัดๆแต่ไอได้2-3 ครั้งตงชูเหอพูดกับข้าด้วยความเขินอายว่ามีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากขอร้องท่านเฉวียเจียวคือหนึ่งในสาวที่ถูกจับไปเมื่อกี้เขาก็ถูกข่มขู่จากกวางตุ้งมาเหมือนกันปล่อยนางได้ไหมเจ้าไม่พูดให้เร็วกว่านี้ข้าพูดอย่างหงุดหงิดตงชูเหอหน้าตาเขินอายจะพูดเร็วกว่านี้ได้ยังไงกันยังไม่รู้เจตนาของท่านทั้งหลายเลยใครจะกล้าขออะไรส่งเดชลู่เฉินเฟิงโทรสั่งการทันทีหลังเขาวางสายตงชูเหอเริ่มรู้สึกเสียใจจริงๆเขากังวลเรื่องพ่อมากกว่าแต่หลังจากสังเกตด้วยความรู้สึกต่ำต้อยเขาคิดว่าถ้าขอให้หลี่มู่บอกสถานการณ์ของพ่อทันทีอาจดูไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเขากัดปากไม่กล้าพูดจางจื้อไว่กลับพูดเองว่าพ่อแม่เจ้าไม่ต้องห่วงคำพูดสั้นๆทำให้ตงชูเหอถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอกพลังของทั้งสามคนนี้ถ้าจะจัดการเรื่องของเขาจริงๆรับรองไม่มีพลาดไปกันเถอะพาเจ้าไปลงทะเบียนข้าตัดสินใจเด็ดขาดช่วยตงชูเหอจัดการเอกสารก่อนพร้อมเริ่มเกณฑ์ทหารล่วงหน้าระหว่างทางไปหุบเหวตงชูเหอถึงรู้ว่าผู้ที่เห็นคุณค่าเขาคือหงหยางพี่น้องหงหยางและหงกวางหงหยางและหงกวางเป็นฝาแฝดแต่ไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันคนหนึ่งสายบุญคนหนึ่งสายบูหงหยางเข้ากองหนุนหงกวางเข้าโรงเรียนจินหลิงหงหยางยังเข้าร่วมสงครามป้องกันงานวิศวกรรมถูกหลี่มู่แต่งตั้งเป็นหัวหน้าชั่วคราวชินกวางเจ๋อเข้าร่วมการประชุมนักเรียนที่โรงเรียนจินหลิงเล่าเรื่องของตงชูเหอให้หงหยางฟังหงหยางถึงกล้ารายงานเรื่องเขาให้หลี่มู่ไม่งั้นหลี่มู่จะรู้ได้ยังไงว่าเขาคือใครแต่ตงชูเหอก็ยังไม่คาดคิดตอบรับของหลี่มู่เพื่อเข้าร่วมเจิงหยวนจุนเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความตื่นตะลึงหลังนั่งลิฟต์หุบเหวมาถึงหุบเหวพอลงจากลิฟต์สิ่งแรกคือจัตุรัสวงกลมขนาดใหญ่ที่คึกคักอุปกรณ์ยกหุบเหวและเรือเหาะต่างๆขึ้นและลงที่นี่ขอบจัตุรัสมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ร้านค้าสำหรับเสื้อผ้าอาหารที่พักด้านเหนือและใต้มีทางออกใหญ่สองแห่งด้านหนึ่งคือเขตทหารหมิงจูอีกด้านคือเขตทหารถงเยเวียระหว่างผู้คนที่สัญจรไปมามีนักรบจากเขตทหารหมิงจูไม่น้อยไม่สนสถานที่หรือโอกาสเมื่อเห็นข้าทุกคนจะยืนตรงและคำนับทันที นี่ทำให้ตงชูเหอตกใจมากราวกับหลี่มู่เป็นดาราไอดอลพวกเขาเข้าใกล้หลี่มู่ด้วยความเคารพดูเหมือนแค่อยากมองหลี่มู่ใกล้ๆสักหน่อยเขานึกภาพไม่ออกเด็กมัธยมคนหนึ่งมันทรงพลังขนาดไหนถึงได้เป็นทหารแห่งเจินหยวนทุกคนเคารพยำเกรงได้ยังไงตอนนี้เขารู้สึกว่าการท้าทายโรงเรียนเฮยสุยของจินหลิงก่อนหน้านี้ช่างน่าขบขันโรงเรียนจินหลิงเคยสงสัยว่าหลี่มู่ไปช่วยเหลือเพื่อหลีกเลี่ยงการแข่งจิงอิงตอนนี้ดูแล้วการแข่งจิงอิงสำหรับหลี่มู่คงเป็นแค่เกมเด็กเมื่อเห็นฉากนี้แม้แต่ข้าก็ยิ้มอย่างจนปัญญาดูเหมือนเรื่องที่ข้าเฉลยแพร่ไปทั่วเขตทหารแล้วคนที่มีกระดูกสันหลังยังมีเยอะไม่งั้นแม้แต่ตอนข้าเดินผ่านตามปกติก็ไม่เคยได้รับการจับจ้องจากคนนับพันแบบนี้ผ่านพื้นที่ส่งตัวมาแล้วมาถึงโถงใหญ่ฐานที่หนึ่งตงชูเหอกับงกวางจัดการเอกสารเข้ากองทัพจากนั้นข้าพาทุกคนเข้าไปในกองบัญชาการในห้องประชุมของกองบัญชาการมีคนนั่งหรือยืนอยู่หลายคนทุกคนกำลังวางแผนก่อสร้างค่ายชายแดนเมื่อเห็นข้าเข้ามาทุกคนยืนตรงคำนับทันทีหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างรายงานข้าว่าเสือโคร่งน้อยหลี่เรากำลังวางแผนก่อสร้างค่ายโปรดสั่งการข้าพยักหน้าว่าไม่เป็นไรข้าจะฟังเฉยๆพวกเจ้าดำเนินการต่อได้หัวหน้ารับคำสั่งดังจากนั้นให้ทุกคนดำเนินการต่อบนจอใหญ่ด้านหน้าเป็นแผนที่ภูมิประเทศของเขตสุญญากาศค่ายชายแดนรูปทรงของเขตสุญญากาศนี้เหมือนหยดหมึกหยดลงบนกระดาษตรงกลางเป็นเขตสุญญากาศวงกลมขนาดใหญ่รอบเขตสุญญากาศวงกลมมีปลายแขนงเล็กๆหลายจุดเชื่อมกับวงกลมเขตสุญญากาศเล็กๆมีเขตสุญญากาศเล็กๆกระจายอยู่รอบๆมากมายในแผนการก่อสร้างตอนนี้เขตสุญญากาศใหญ่แน่นอนว่ามีค่ายทหารพิมพ์เขียวสำหรับก่อสร้างโกดังเกลือและสิ่งก่อสร้างทั่วไปนอกจากนั้นด้านบนมีเขตสุญญากาศเล็กๆขนาดใหญ่3แห่งวางแผนไว้สำหรับค่ายทหารและสิ่งอำนวยความสะดวกป้องกันบางส่วนข้าชี้จุดเหล่านั้นแล้วถามว่านี่คืออะไรหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างอธิบายว่านี่คือด่านหน้าของค่ายชายแดนหลังจากเราเลือกและสำรวจ3จุดนี้เหมาะสมที่สุดสำหรับด่านหน้าหากมีสัตว์ประหลาดหรือศัตรูบุกเข้ามาจำนวนมากที่นี่สามารถเตือนค่ายได้ทันทีข้าพยักหน้าเข้าใจทุกคนฟังต่อไปไม่รู้เพราะข้าอยู่ที่นี่หรือเปล่าหัวหน้าบางคนอยากเอาใจข้าเสนอแผนหลายอย่างที่ทำให้ค่ายแข็งแกร่งขึ้นมีฟังก์ชันมากขึ้นบางคนถึงขั้นเสนอสิ่งอำนวยความสะดวกบันเทิงสำหรับกองบัญชาการปัญหาการก่อสร้างยิ่งผู้ต้นทุนก่อสร้างค่ายยิ่งสูงระยะเวลาก่อสร้างยิ่งนานข้าขมวดคิ้วตอนนี้ข้าสังเกตว่าตงชูเหอมีสีหน้ากังวลเล็กน้อยแต่ดูเหมือนอยากพูดแล้วหยุดข้าพาทุกคนเดินออกจากห้องตงชูเหอและคนอื่นๆตามออกมามาถึงทางเดินข้าถามด้วยความสงสัยว่าเจ้ามีอะไรจะพูดตงชูเหอลังเลก่อนพูดว่าผมไม่รู้ควรพูดไหมเพราะเรื่องนี้ค่อนข้างใหญ่ข้าส่งสายตาให้เขามั่นใจตงชูเหอคิดแล้วพูดว่าจริงๆผมคิดมาตลอดว่านี่เป็นค่ายชายแดนชั่วคราวไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดหรือศัตรูอาจตั้งเป้ามาที่ค่ายได้ตลอดเวลายิ่งเราลงทุนกับค่ายมากเท่าไหร่เรายิ่งทิ้งมันไม่ได้ทิ้งไม่ได้หงหยางถามคำนี้ด้วยความสงสัยตงชูเหอพยักหน้าอย่างมั่นใจว่า ใช่ ผมคิดว่าค่ายควรเป็นที่ที่เราทิ้งได้ตลอดเวลา แต่ด่านหน้าทั้ง3นั้น สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใต้ดินได้ดี กระต่ายยังมี3โพรง เราไม่จำเป็นต้องทำให้ค่าย เป็นหลุมฝังศพที่เราต้องปกป้องตาย ดังนั้นผมแนะนำส่วนตัวว่าหลอก1จริง3การผลิตภาคต่อต้องใช้เวลา วิดีโอปัจจุบันสอดคล้องกับบทที่ 128 ของต้นฉบับ ยานจือที่รอไม่ไหว สามารถคลิกที่อู่คง เบราว์เซอร์มุมซ้ายล่างเพื่อค้นหาถึงจื้อต้าเซิง ดูเนื้อหาต่อไปที่น่าตื่นเต้นก่อนใคร เบราว์เซอร์ค้นหาถึงจื้อต้าเซิง ดูเนื้อหาต่อไปที่น่าตื่นเต้นก่อนใคร